ยาโฮ 皆さんこんにちは สวัสดีค่ะ มาพบกับ channel ของ freezecherry นะคะ ที่จะพาทุกคนมาอ่านไปด้วยกันกับ Story Event Happy Beans Day เอาละค่ะ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไง เรามาอ่านไปด้วยกันกันเลยดีกว่าค่ะ มาถึงตอนที่ 3 กันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะมีชื่อว่าต้องร่วมมือกันไว้สินะคะ สถานที่นะคะเปิดมาเราก็จะอยู่กันที่ ป่าหลังโรงเรียนนะคะ อันนี้นะคะดิวส์เนี่ยก็คือเราก็กำลังเดินกันไปด้วยกันเนี่ยแหละ แล้วก็ไปหา item กันอยู่ ทีนี้ดิวส์ก็เลยพูดขึ้นมาว่า เนี่ยจุด drop item มันน่าจะอยู่แถวแถวนี้นะคะ แล้วก็หันไปเห็นนะคะ กล่องที่อยู่ใต้ต้นไม้ก็เลยแบบเฮ้ยใช่อันนั้นหรือเปล่านะคะ ทีนี้ค่ะพี่เคสก็เลยพูดขึ้นมาว่า สำหรับพี่แล้วนะ พี่มองว่า น้องปีหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่แบบเคยชินกับการแข่งขัน ยังไม่ชินกับการเล่นกิจกรรมเนี้ย ควรจะไปเก็บอุปกรณ์นะ มาเตรียมพร้อมไว้ก่อน ก็คือพี่เปิดทางให้เลยให้ดิวส์เนี่ยนะไปเอาของก่อนเลยอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ พี่เขาก็บอกว่าดิวจังไปเอาของก่อนได้เลยนะคะ ทีนี้ดิวก็เลยถามว่าแบบเฮ้ยจะดีเหรอครับรุ่นพี่นะ แต่ว่าแบบแต่ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็แบบถ้างั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะ แล้วก็อ่ะไปเอาของเลย ทีนี้นะคะ ขณะที่ดิวส์วิ่งไปนะพี่เคสก็หันมาหาคันโตกเซนะ แล้วก็บอกว่าคันโตกเซจังนะ แล้วก็กริมจังนะคะ กริมจังนะ ก็คือให้มาทางนี้นะ มาหลบหลังต้นไม้เร็วนะคะ พูดด้วยเสียงกระซิบกระซิบนะ กริมก็เลยถามว่าแบบเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมจะต้องมาทำเป็นเสียงเล็กเสียงน้อยแอบแอบพูดอะไรอย่างนี้ พี่เคสก็แบบว่าเฮ้ยเงียบก่อนเงียบก่อนนะคะ ตัดภาพมาที่ทางดิวส์นะคะ โผล่มานะคะ ก็เจอกับเอสนะ ก็เอสก็บอกว่า มาแล้วโผล่มาแล้วนะไอเซอร์ดิวนะ จากทีมชาวไร่นะคะ ดิวก็ตกใจเฮ้ยทำไมถึงมีทีมปีศาจอยู่ตรงนี้ นี่แอบซุ่มกันอยู่หรอนะคะ เอสก็บอกว่านะคะ โอ้ยก็แค่แบบเราก็แค่แอบรออยู่แถวแถวจุด drop item ของทีมชาวไร่แค่นี้ก็จับตัวได้ง่ายๆแล้วแบบเรื่องแค่นี้นะใช้หมองนิดหน่อยนะ ใครๆก็คิดได้นะคะ ดิวก็แบบเฮ้ยเราแบบประมาทมากเกินไปนะคะ ทีนี้เนี่ยดิวก็หนีไปแล้วค่ะเซเบกก็เลยเฮ้ยมันหนีไปแล้วตามไปเร็วนะคะ ทีนี้เอสจะแบบได้เลยนะ เราจะต้องไปจับมาให้ได้อะไรประมาณนี้ ตัดภาพกลับมาที่ฝั่งคันโตกเซนะคะ กับพี่เคส พี่เคสก็บอกว่าเอาล่ะไปแล้วสินะ โอเค ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ไปเอา item กันดีกว่านะคะ ตรงนี้นะคะคันโตกเซจะมี2ตัวเลือกค่ะ ก็คือแบบอันบนนะคือโอ้โห อย่าบอกนะว่านี่พี่วางแผนไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ส่วนอันล่างนะคะ บอกว่า ถ้าทุกคนจำได้นะ จากตอนที่แล้ว หรือใครยังไม่ได้ดูตอนที่แล้วกลับไปย้อนดูได้นะคะ ก็คือตอนที่แล้วเนี่ย พี่เคสเนี่ยเขายิ้มให้แล้วคันโตกเซนะคะก็จะมีตัวเลือกที่ ตอบประมาณว่าเฮ้ยรอยยิ้มของพี่มันดูมีอะไรอ่ะมันดูไม่ธรรมดานะคะส่วนช้อยนี้เนี่ยก็คือ เราก็เหมือนไขข้อสงสัยได้แล้วว่ารอยยิ้มของพี่ในครั้งนั้นนะคะมันมีอะไรจริงๆนะคะก็คือแบบนี้นี่เองนะ ทีนี้นะคะกริมเนี่ยก็แบบพูดขึ้นมาว่าแบบโอ้โหมีหน้าล่ะถึงแบบให้ดิวไปเอาของก่อนจริงๆแล้วนะคะก็คือวางแผนไว้แล้วนี่เองแล้วก็บอกว่านายนี่มันชั่วร้ายจริงๆนะร้ายกาจจริงๆเลยอะไรอย่างนี้นะคะ พี่เคก็เลยแบบโอ๊ยอย่าว่ากันอย่างนี้สิทั้งสองคนนี่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนไงนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าสมมติว่าทีมชาวไร่ของเรานะ ชนะการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ย ผลสุดท้ายแล้วอ่ะดิวซังเองเนี่ยนะเขาก็ได้ผลประโยชน์ด้วยนะเพราะว่าทุกคนในทีมเนี่ยก็คือทุกคนในทีมที่ชนะก็จะได้คะแนนบวกนะคะจากคะแนนวิชาพละเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องร่วมมือกันไว้สินะคะ อีกอย่างนะคะนี่พี่เคก็ยังเสริมต่อนะว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะดิวซังเนี่ยนะเป็นเด็กชมรมกรีฑายังไงก็วิ่งเร็วอยู่แล้วก็คงจะหนีพ้นแหละนะคะ แต่ทีนี้นะคะพอเดินเดินไปเอ้ากำลังขณะที่กำลังคุยกันนะคะก็ไปเจอกับทีมปีศาจอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครไรน่าเนาะเขาก็แบบเฮ้ยอยู่ตรงนั้นไงนะมีทีมชาวไร่อยู่ตรงนั้นไปจับมาเร็วอะไรประมาณนี้นะคะพี่เฮก็เลยเฮ้ยแย่แล้วยังมีเหลืออยู่ตรงนี้อีกเหรอเนี่ยนะคะเราก็เลยหันมาบอกคันตกเซกับกริมนะคะว่า คันตกเซจังก็ดีจังนะคะรีบเตรียมถั่วไว้ให้ดีนะเราต้องเตรียมสู้แล้วนะคะ
最後まで聞いてくれてありがとう。ขอบคุณมากเลยนะคะที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า มาตาเน่。